ชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ รวมใจ รักสามัคคี เลือดเหลืองแดงกล้าแกร่งศักดิ์ศรี สร้างคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม ชุม
โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หมู่ เก้า ตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บริหารงานโดย ดอกเตอร์วุฒิพงษ์ วงศ์ชู ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ นายสงกรานต์ บุญโสภาพ รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงบประมาณ นายสุขุม อินทรทะ รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานวิชาการ และกลุ่มบริหารงานบุคคล ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน แปดร้อยหกสิบหก คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ น้อมนำศาสตร์พระราชา บริหารจัดการศึกษาให้บรรลุมาตรฐานการศึกษาชาติ โดยผู้บริหารและครูมืออาชีพ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงในหลายพื้นที่ของประเทศไทยและจังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียน ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดดังกล่าว อีกทั้งยังลดความเสี่ยง และโอกาสการแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ สิบเก้า โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ จึงประกาศการเลื่อนการมาเรียนที่โรงเรียนออกไปโดยไม่มีกำหนด ทั้งนี้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและทีมฝ่ายบริหาร ได้มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่าน Google Meet เพื่อวางแผนในการจัดการเรียนการสอนในช่วงเวลาดังกล่าว โดยแบ่งการดำเนินการเป็น สี่ ระยะ ดังนี้ ระยะที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการปรับพื้นฐานนักเรียน เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ด้วยระบบออนไลน์ ผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน ระยะที่ สอง วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดการเรียนการสอนโดยระบบออนไลน์ ผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน และรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand On Demand หรือตามความเหมาะสม เนื่องจากไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้ ระยะที่ สาม ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ ได้เปิดเรียนให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกติ ระยะที่ สี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นเหตุให้โรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนอีกครั้ง โดยการจัดการเรียนการสอนให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น และให้เหมาะสมกับระดับการศึกษาของนักเรียน ประกอบด้วย ออนไลน์ On Hand On Demand และรูปแบบอื่นๆ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ได้แก่ นักเรียนไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ทำให้ขาดการติดต่องาน และรับชมคลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ปกครองไม่มีเวลาในการกำกับดูแลในขณะที่เรียนที่บ้าน เนื่องจากต้องออกไปทำงาน นักเรียนขาดสมาธิในการเรียน และไม่มีเงินเสียค่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นต้น จากปัญหาดังกล่าว ผู้บริหารและคณะครูได้ร่วมวางแผนและออกแบบการจัดการเรียนการสอนทางไกลที่หลากหลายรูปแบบ ให้เหมาะสมกับบริบท ลดความเหลื่อมล้ำทางการเรียน เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ เหมาะกับความต้องการและความพร้อมของผู้เรียน ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่รูปแบบ ได้แก่ On Clip ออนไลน์ On Hand On Demand นอกจากนี้ นักเรียนยังสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบงาน แบบฝึกหัด คลิปวิดีโอที่ครูประจำวิชาจัดทำขึ้น ทั้งนี้ โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ ได้จัดทำคู่มือ แนวปฏิบัติ การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน อีกทั้งได้สำรวจคัดกรองสำหรับผู้ปกครองและนักเรียนเป็นระยะ เพื่อเป็นการประเมินความเสี่ยงการแพร่เชื้อให้กับคนที่รักในบ้านของนักเรียน การติดตามตรวจสอบการเข้าเรียนของนักเรียน โดยกลุ่มบริหารงานวิชาการ มอบให้ครูประจำชั้น และครูประจำวิชา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา จะรายงานสถิติการเข้าเรียนทางไกลของนักเรียน ผ่านทาง Google Form ให้ผู้บริหารทราบ ผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน และ เฟซบุ๊ก โรงเรียน กรณีที่นักเรียนไม่รายงานตัวเข้าเรียน ครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชาจะติดต่อผู้ปกครองทางไลน์กลุ่มผู้ปกครอง ทางโทรศัพท์มือถือ หรือนัดหมายผู้ปกครองมารับเอกสาร ใบงานที่โรงเรียน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการออกเยี่ยมบ้าน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรค และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา นำข้อมูลมาปรับปรุงวิธีการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ ผู้บริหารยังเอาใจใส่ กำกับติดตาม อำนวยความสะดวก แก้ไขปัญหา และให้กำลังใจในการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ ยังได้คำนึงถึงภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในช่วงปิดภาคเรียน จึงได้มอบเงินอาหารกลางวัน อาหารเสริม นม เป็นระยะระยะ และค่าเครื่องแบบนักเรียน หนังสือเรียน และอุปกรณ์การเรียน ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพ เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก สวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมต่างๆ อย่างเคร่งครัด ด้วยความปรารถนาดี จากผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้